อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง Bose สามศูนย์หนึ่ง V นะครับผมนี่นะอ่าลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับ
Paint with all the
นี่หน้ากากของเขาเลยครับ Bose สามศูนย์หนึ่งนะฮะ
mountain.
อ่า pre power ที่ใช้เป็น Mark Levinson ครับผม pre เป็น สามแปดศูนย์ เอส นะฮะแล้วก็ power เป็น สามสามสี่ นะครับผมนี่นะลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะนี่นะอ่าอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ เฟซบุ๊กนะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังแต่ละข้างนะครับ
Taste the sun-sweet berries
นี่นะ อ่า
of the earth.
มี tweeter ข้างหลังด้วยนะ เสียงออกปกตินะครับ
Come rolling all the riches
นี่นะ อ่า
around you.
อ่าดูด้านนี้ครับ
And for once, never wonder what they were.
นี่นะ อ่า
The rainstorm and the river are my brother. The human and the others are my friend. And we are all connected
ครับ tweeter ด้านหลังนี้ก็ออกปกตินะฮะ
to each other
นี่นะ
in a circle in a
อ่า
that never ends. Have you ever heard the wolf cry to the blue corn moon? Or let the eagle tell you where it's been? Can you paint with all the voices
โอเคครับผม สวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ
of the mountain? Can you paint with all the colors?